ตึดึงตึดึงอ้าวล่วงโอ๊ย เดี๋ยวใครเพนแป๊บนึงใครทำมังกรเก้าหางตรงนั้นอะงงมากเลยอะไปเลยครับเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ตายเฮ้ยทำได้ไงอะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทครับไก่เพื่อแล้วนี้นะคะเรากลับมาแบบเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Grow Garden นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาชมการแข่งขันสร้าง obby ใน Grow Garden หรือแบบปลูกสวนนั่นเองค่ะ เย้โดยพี่ริต้าก็จะให้คะแนนนะคะ แล้วก็2คนนะคะที่ทำได้ดีที่สุดในสายตาของพี่ริต้านะคะ จะได้รับไปเลย100 Robux นั่นเองนะคะ เย้ แล้ววันนี้นะคะจริงๆแล้วน้องที่จะเข้ามาร่วมเล่นกับเราเนี่ยมีอีกเยอะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ5คนแรกนะคะที่เข้าได้ก็คือจะมีแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีน้องๆรอคิวอยู่นะคะ ก็คือกติกาก็คือพอพี่ลิต้าเนี่ยเริ่มเล่นของคนแรกใช่ไหมพอคนแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยพอพี่ลิต้าเล่นเสร็จให้คะแนนเสร็จอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องออกนะคะ แล้วคิวต่อไปก็จะเข้ามาได้พี่ลิต้าก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้มีประมาณ17 obby ไม่รู้ว่าจะใช้เวลามานานไหมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดนานมากเดี๋ยวพี่ลิต้าตัดไป2 EP ให้ละกันเนาะโอเค ใครที่อยากเข้ามาร่วมกับคิวริต้าก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทกันที่ IG และ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่เราจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าครอบครัวแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าทีแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทเกม Roblox ด้วยนะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อในชีวิตจริงนะคะซื้อ2ตัวได้รับ add ด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลของริต้าด้วยนะคะฝากเพลงนี้ในหน้าช่องเลยและเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มไปดู obby ที่น้องๆสร้างกันเลยดีกว่าค่ะไปเริ่มที่ใครก็คนนั้นนะคะใกล้สุดก็คนนั้นนะคะนี่คือส่วนของชินะนะคะพาไปหน่อย obby หนูอยู่ไหนล่ะคะของชินะนี่ไหนดูสิ obby หนูอยู่ไหนพอดีว่าสวนหนูค่อนข้างรกนิดนึงจนไม่เห็นเลยว่า obby หนูอยู่ไหนคะอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ ไหนลองขึ้นมาสิขึ้นไปซึงอันนี้ก็ถือว่าเป็น obby โอ้น้องมี obby ด้านบน น้องมี obby ด้านบนพี่ลิต้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของปลูกสวนมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพี่ลิต้าก็น่าจะพอให้คะแนนโอ้โหได้อยู่นะแต่ แค่อันแรกก็ยากแล้วนะคะคือแค่ปีนไปยังไม่ทันได้เล่น obby หรอกเนี่ยยากมากเลยนะคะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้โห ยากตั้งแต่ทางขึ้นกันเลยทีเดียวเชียวนะคะทุกคนโอ้โหขึ้นไม่ได้นะคะขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงอะฮัลโหลนี่ยากตั้งแต่ขึ้นเลยอะมันเป็นฮัลโหลสุดๆดื้อๆเนี่ย ดื้อๆๆว้ายจะล่วงแล้วขึ้นยังไงคะเนี่ยพี่ลิต้าควรขึ้นยังไงดีลูกๆคือคนอื่นเขาดูขึ้นกันแบบง่ายมากทำไมพี่ลิต้าดูขึ้นยากมากนี่มาได้แล้วมาได้แล้วโอเคมาเริ่ม obby ของน้องนะคะนี่อุ้ย obby ลอยฟ้าอาจจะไม่ได้ไกลมากหรอกเนาะไหนลองดูนะ ดูปุ๊บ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 โอ้โห ตึดึงตึดึงอ้าวล่วงโอ๊ย เรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยล่วงได้ไงเนี่ยเราขึ้นนานมากใช้เวลาขึ้น800ล้านปีแต่ล่าแบ้โอเคเราขึ้นมาได้แล้วเมื่อกี้ล่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะงงมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บโอ้โหมันอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะคะโอเค obby ของน้องยาวเล็กน้อยโอ้โหเสียวล่วงมากเลยอะคือแบบนี้มันใช้ shift lock ไม่ได้หรอพี่ริต้ากดใช้ shift lock ไม่ได้อะพี่ริต้าจะล่วงไหมอะ ฮึบฮึบโอ้ยล่วงอีกแล้วโอ้ยยากมากเลยอะแค่คนแรกก็ยากแล้วอะมันยากหรือว่าพี่ริต้ากากเองเนี่ยทุกคนพี่ริต้าเริ่มสงสัยแหละเออปุ๊บปุ๊บโหมันยากนะเนี่ยเออโอ้โห โอ้โหไม่ล่วงนะลูกไม่ล่วงแล้วคือมันเป็น obby ลอยฟ้าแล้วพี่ริต้ากลัวความสูงมากเลยอะไอ้น้องล่วงมาแล้วนะคะโอเคไปได้สวยนะคะตอนนี้ฮึบโอเค มาได้สวยค่ะ โอเคไปได้สวยอยู่ค่ะ โอเคโอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงว้าแล้วน้องๆแต่ละคนทำ obby กันยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะปึ๊บมาตรงนี้ก่อนปึ๊บน้องน่าจะอ้ายเสียวเกือบตกแล้วน้องน่าจะเคยได้มาลอง test obby กันแล้วใช่ปะว้าอึ๊บนี่ค่ะจบค่ะง่ายๆเย้จบแล้วนะคะของชีนะพี่ลิต้าชอบนะคือมันก็สั้นๆแต่ว่าก็มีความท้าทายแล้วก็ความยากนะแต่พี่ลิต้าไม่รู้ของคนอื่นเป็นยังไงอ่ะพี่ลิต้าให้เท่าไหร่ก่อนดีนะ ให้7 เต็ม 10ละกันให้7 เต็ม 10ก่อนเป็นมาตรฐาน <laughs> โอเค7 เต็ม 10ค่ะชินะออกได้เลยนะคะพี่ลิต้าจะจำไว้แต่ว่าก็โอเคนะเอาพี่ของน้องถือว่าโอเคเลยนะคะโอเคเลยไม่ยากไม่ง่ายไปพี่ลิต้าว่าพอได้อยู่ต่อไปของพลอยสวยนะคะเรามาดูของพลอยสวยกันไปยังไงอะไปยังไง obby นี้ไปยังไงสอนไปหน่อยอ๋อกระโดดขึ้นมาตรงนี้เหรอพาไปหน่อยค่ะอ๋อเริ่ม obby ที่ตรงนี้เลยเหรอยากไหมเนี่ยอุกอุกอักอักมีเสียงอุกอุกอักอักด้วยไปยังไงอะอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โหยากนะเนี่ยยากตั้งแต่ปีนต้นนี้เลยเนี่ยต้นงิ้วเนี่ยทุกคนอึบอึบอึบนี่พี่ลิต้าปีนขึ้นมาได้ในที่สุดนะคะโอเคเฮ้ยขึ้นยังไงอะมันปีนได้หรอดูดิอ๋อมันต้องปีนโอเคโอเค ฮึบต้องปีนขึ้นไปอ๋ออย่างนี้นี่เองยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นยังไง <laughs> ว้ายตกล่วงเลยอ่ะเราขึ้นยากมากแม่ obby ของน้องๆยากกว่าที่พี่ลิต้าคิดนี่ปีนขึ้นมาได้แล้ว มันต้องเบามือมากๆเลยแล้วกะน้ำหนักของแบบนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ฮึบนี่ให้น้องนำให้น้องสมายนำบีจุดโชเลสกายสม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 ายอ๋อจบแล้วใช่ปะอ๋อโอเคนะ อุ๊บ ฮึบเอ้าเมื่อกี้คือจบแล้วปะจบแล้วปะโอเคจบแล้วพี่ลิต้าโอเคแล้วสวนน้องก็สวยนะคะจบแล้วโอเคพี่ดีของพลอยสวยใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลิต้าว่าพอๆกับชินะเอ้ยแต่ชินะดูดีนะพี่โอ๊ยออกไม่ได้แล้วตอนนี้ติดช่วยด้วยโอ้ย อันนี้ของน้องพลอยสวยเนาะพลอยสวยพี่ลิต้าให้7คะแนนโอเคประมาณ7 เต็ม 10คือเอาจริงอ่ะคือพี่ลิต้านี่ ทุกอย่างสลายหายไปกับตาเอาจริงคือพี่ลิต้าก็ยังไม่ ไม่รู้จริงๆอ่ะคือเรายังไม่เห็น obby ของคนอื่นๆก็เลยแบบสร้างมาตรฐานยังไม่ค่อยได้อะแต่ที่เห็นในตอนนี้นะที่พี่ริต้าชอบที่สุดก็คือของชินะต้องมาดูว่าใครจะทำได้ดีกว่าชินะไหมอุ๊ยพี่ริต้าแวะเที่ยวแฮชแท็กพี่ริต้าแวะเที่ยวต้องขึ้น obby ตรงนี้เหรอเหมือนจะขึ้น obby ตรงนี้นะคะโอเค ต้องให้น้องพาไปเลยนะคะเพราะว่าหา obby ไม่เจอนะคะส่วนรกจัด <laughs> ไม่เห็นจะรกเลยค่ะพี่ริต้านี่นะเริ่มแล้วอุ้ยแลดูไกลอยู่เด้อ ดึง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 ก็เร็วอยู่นะอันนี้คือ obby ของคนที่3แล้วนะ ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่ดึงปึ๊บปึ๊บไปค่ะไป เอ้ยอันนี้พี่ริต้าไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงเลยเฮ้ยโอ้โห กระโดดสูงเวอร์ ไป มีความท้าทายนะคะเฮ้ยทำไมน้องร่วงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ฮึบฮึบพี่ริต้ายังไม่ร่วงพี่ริต้ายังไม่ร่วง วู้ไม่ร่วงไม่ร่วงโอ้โหอันนี้ obby ของใครนะยังไม่รู้เลย obby ของใครไปค่ะฮึบ ท้าทายนะคะ challenge มากดึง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  เสียวร่วงมากเลยอ่ะอันนี้ไปไงอ่ะสีเหลืองสินะอ้ายตก อ้ายขึ้นตรงไหนนะขึ้นไม่เป็นแล้วจำทางขึ้นไม่ได้ตรงนี้เหรอ โอ้ แล้วไกลมากคือพี่ริต้ายังกะน้ำหนักไม่ค่อยถูกมันก็เลยยากบอกตรงนะ แบบเนี้ยมันยากกว่าพวก obby ทั่วไปเพราะว่ามันกะน้ำหนักไม่ถูกอ่ะ ว่าแบบน้ำหนักเท่านี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ริต้าตกตรงนี้เฮ้ยโอเคเมื่อกี้ตอนแรกเราชนไงถ้าเราไม่ชนเราก็ไปได้แล้วโอเคไปค่ะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงแล้วไปถึงแล้วค่ะ เย้ของออนใช่ไหมออนโอ้โหพี่ริต้าชอบนะพี่ริต้าว่าชอบแล้วมันดูเป็นมีความเป็นหอคอยเป็น obby ดีนะพี่ริต้าชอบให้8 เต็ม 10ค่ะของออนพี่ริต้าให้8 เต็ม 10งับออกได้เลยโอเค ไปค่ะคนต่อไป obby ที่4นะคะ obby ที่4แล้วของเจเจนั่นเองพาไปเลยอย่าบอกนะ obby ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะโอ้โห ต้นสูงไหมต้นนี้โอ้โห มา ไปกันพี่ริต้าผ่านมา3 obby อันนี้ obby ที่4แล้วเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะเรามีประสบการณ์แล้วนะคะไม่น่าจะทำอะไรเราได้หรอกมั้งขึ้นยังไงเนี่ย จะตกไหมเนี่ยเรา เราต้องไม่ตกแล้วนะไม่ตกเพราะเราคือ professional ฮึบ ฮึบไปเอ้ยได้อยู่นะโอ้โห ได้อยู่นะแล้วเสร็จแล้วเหรอก็ไม่ยาวมากนะ แล้วก็ง่ายด้วยนี่เป็น obby แรกที่ไม่ตกจบแล้วใช่ไหมจบแล้วนะคะให้7 เต็ม 10งับโอเคให้7งับโอเคของเจเจพี่ริต้าให้7 เต็ม 10งับถือว่าโอเคนะแล้วก็ง่ายด้วยชอบ <laughs> อะไรที่ไม่ยากเนี่ยพี่ริต้าชอบมากไปค่ะโหนี่ของใครอะฮัลโหล obby อะไรอันนั้นคือโอ้โห ไหนๆลองดูซิอันนี้ของใครอะน้องสมายนะคะพาไปหน่อยน้องบอกมาดูตรงนี้ก่อนทำไมอะคืออะไรหรอตรงนี้ไม่อะไรหรอน้องบอกให้พี่ริต้าซูมออกให้ซูมออกซูมออกมาดูอะไรนะ เฮ้ยซูบอกมาดูอะไรนะ อ๋อคำว่าริต้าเหรออ๋อจริงปะไม่เห็นเลยอ๋อนี่ริต้าอ๋อ ก็ว่าให้มาดูอะไรริต้าโอ้น่ารักแหมมีการเรียกคะแนนด้วยน่ารักนะคะน่ารักเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแต่เริ่มตรงไหนเอ่ยโอเคปีนขึ้นไปเลยนะคะ โอเค เหมือนจะไม่ยากนะ น่าจะไม่ยากจริงๆพี่ริต้าเริ่มอาจจะเริ่มชินมือแล้วด้วยแหละก็เลยแบบเอ้ยเริ่มคล่องแล้วอะไรอย่างงี้ ชึบนี่ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไต่ไปดีเนาะน้องๆสามารถแบบทำมาเป็น obby ในนี้ได้ด้วยอ่ะดูอ้าวดูเป็นอีกขั้นหนึ่งแบบขั้นกว่าของ obby creator อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ริต้าตกได้ไงก่อน ตกทำไมตกได้ยังไงตรงนี้คืออะไรทำไมพี่ริต้าขึ้นมาไม่ได้อะตรงเนี้ยเนี่ยพี่ริต้าขึ้นไม่ได้อะโอเคขึ้นมาได้แล้วกว่าจะขึ้นได้ลุ้นน่าดูน้องทำไมบอกยังไม่จบนี่ เป็นไง นี่ของน้องสมายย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 าย ฟึบของชีนะเนี่ยถึงของเขาจะไม่ยาวมากแต่ว่าพี่ริต้าก็ชอบเอ้ยนี่ไงเฮ้ยพี่ริต้าชอบตรงสุดท้ายที่แบบน้องทำเป็นเหมือนแบบ congrats อะจบแล้วเพราะว่าของคนอื่นๆอะจะชอบทำแบบว่าแบบอันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือน้องสร้างแบบจุดที่เป็น mark ว่าอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ริต้าให้พี่ริต้าว่าก็โอเคนะให้ 8.5 เต็ม 10 งับโอเคเราไปสวนต่อไปของน้องสไปซ์กันนะคะเราจะวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแหละนี่ ของน้องสไปซ์นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะขึ้นไปเลยอุ้ยเขามีแบบหรืออันนี้มันคือของเพื่อนข้างๆบ้านก็ไม่รู้นะนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากคือน้องจะใช้อุปกรณ์คล้ายๆกันนะคะก็คือแบบหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ โหตรงนี้ขึ้นยังไงอะสไปซ์ได้ลองมาเล่นหรือยังลูก ฮัลโหลขึ้นยังไงเอ่ยสไปซ์สไลเดอร์ <laughs> สไปซ์ขึ้นยังไงฮัลโหล มาค่ะบึ้งดื้อนี่ฉันควรไปทางไหนงงนะคะเนี่ยสไปซ์อะไรอ่ะอ๋อต้องล่วงลงไปเหรออ๋อไม่งงไม่งงไม่งงอ๋อ เขามีลูกเล่นนะคะมีลูกเล่นมีไอติมด้วยโอ้โหเสียวตกมาก โอเคเลยเนี่ยอันนี้ไปได้ไหมให้น้องสไปซ์ไปก่อนค่ะหนูไปก่อนเลยลูกถ้าหนูไปได้เดี๋ยวพี่ริต้าตามไปไปเลยลูกเฮ้ยไปได้จริงตามรอยสไปซ์หมาไม่กัดค่ะ นี่โอ้สไปซ์ทำได้ดีนะคะพี่ริต้าว่า ยังไม่จบนะยังไม่จบไกลมาก โอ้ยล่วงลงไกลมากของสไปซ์ตาลาแม่โอ้ยขึ้นไปใหม่เลยพี่ริต้าไม่รู้ว่าพี่ริต้าล่วงตรงไหนแล้วล่วงได้ไงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยหัวติดอ่ะสไปซ์ทำไงดีหัวติดอ๋อต้องขึ้นไปตรงนี้สินะ ล่วงตรงนี้หรอ ล่วงได้ไงอ่ะมันติดหัวไงอ๋อมันติดหัวพี่ริต้าก็เลยล่วงโอเค แต่มาได้แล้วนะคะ ไป เสร็จถึงแล้ววะเหมือนสไปซ์ล่วงมั้งอันนี้คือถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วแหละน่าจะไม่มีต่อแล้วโอเค เฮ้ยพี่ริต้าชอบนะน้องทำแบบเหมือนเป็น2 step อะแล้วดูแบบว่าขั้นกว่าคนอื่นนะคะ พี่ริต้าให้ obby นี้ 9ค่ะ ให้9เพราะว่ามันมีความซับซ้อนเพิ่มเข้ามาโอเค ความ complex ซับซ้อนนะคะซับซ้อนนะคะ complicated ออกได้เลย โอเค คนต่อไปนะฮะ วนไป อันนี้อลังการมากเลยฮัลโหล obby อยู่ไหนอะของใครอะอยากรู้เลย Pineapple Garden ของใครอะ Pineapple คือใครอะ แล้วคือแป๊บนึงอ่ะน้องพาไปเลยลูก Pineapple น้องคือใครอะ คือสวนหนูอลังการไปมากเลยลูกหนึ่งพี่ริต้า ขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำอ้าวฮูยาฮูไหนนะ obby หนูอยู่ไหนอะถามจริง อ๋ออยู่ต้องอยู่ข้างบน แล้วฮัลโหล how to ขึ้น หนูลูกขึ้นพาพี่ริต้าขึ้นไปหน่อย ขึ้นยังไงลูก พี่ริต้าควรจะขึ้นยังไงลูก ขึ้นยังไงอะช่วยด้วยค่ะ ขึ้นยังไง อ๋อ ขึ้นตรงนี้สินะ โอเค ไปค่ะ เริ่มตรงไหน obby เริ่มตรงไหน แต่พี่ริต้าให้ความอลังการของสวนเลย <laughs> โคตรอลังการเลยทุกคน เล่นใหญ่มากอะ อึ๊บไม่มีคนนำทางเลยอะพี่ริต้า alone เวอร์ คือจริงๆน้องก็มีคนนำทางแหละแต่น้องไปแล้วนะคะ น้องไม่ได้รอพี่ริต้าเท่าไหร่แล้วตรงนี้ อันนี้คืออุปสรรคเหรอคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นฮึบ อ่ะจบแล้วเหรอ ก็สั้นๆเด็กเล็กน่ารักดีนะคะ แต่ก็มีความอลังการอยู่ภายใน <laughs> มีความอลังการของสวนอยู่ภายใน จบแล้วนะคะ Pineapple คือใครอ่ะ หนูคงไม่ได้ชื่อสับปะรดอ่ะ หนูชื่ออะไรลูก อ๋อ นานัทโอเค Pineapple โอเค นานัทพี่ริต้าให้7 เต็ม 10งับ คือสวนหนูสวยสวยมากเลยลูก แต่ obby อาจจะแบบเล็กไปนิดนึง แต่ก็น่ารักดีนะ จริงๆ พี่ริต้าเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ พี่ริต้าจะให้ Robux กับใครเนี่ยสองคนคือ <laughs> เลือกยากมากเลยอ่ะ obby ก็เป็น obby คล้ายๆกันนะคะ จริงๆก็เลือกยากมาก น้องๆทำได้ดีหมดเลย พี่ริต้า donate ให้ทุกคนเหมือนกันเลยดีไหมน้องๆทำได้ดีทุกคนเลย แคปเทนนะคะ แคปเทนไป ดูสวนของแคปเทนกันไปค่ะ ไปเลยไปเลยไปโลด นั่น พี่ริต้าขึ้นผิดฝั่งสินะ โอ้ย ขึ้นผิดฝั่งไปค่ะ ขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหมถ้าติดอีกนะ ไม่ติดแล้ว โอเคไปดูสวนของแคปเทนกันนะคะ เจ้าพ่อเจ้าแม่ obby ตกแต่งใดๆไป มาดูกันว่าเขาจะทำ obby ออกมาเป็นยังไง นี่ โอ้ อุ๊ย เจ้าของหล่นนะคะ เจ้าของหล่นแล้วพี่ริต้าต้องไปยังไงเอ่ย แล้ว ฉันมาทำอ๋อ คือตั้งใจหล่นเหรอ อ๋อ คือเราต้องลงไป ใช่ อันนี้ถูกปะ อันนี้ถูกปะอ๋อ ลงมาครับ ถูกไหมอะ ฟังก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นจุด save สำหรับคนที่ตกด้านบน วิธีการขึ้นคือให้นั่งแล้วก็กระโดดมันจะเด้งขึ้นครับ แต่แล้วแต่ดวงนะคะ บางทีกระเด็นไปข้างหน้า บางทีกระเด็นขึ้น แล้วแต่ถ้าเด้งแล้วไปยืนบนน้ำพุครับ ปึ๊บ อันนี้คือพี่ริต้าแล้วพี่ริต้าต้องไปไหน อ๋อ นี่ไงยืนบนน้ำพุอ๋อจริงด้วย โห เฮ้ย แป๊บนึง เฮ้ยใดๆคือแคปเทนโชคดีมากเลย คือท้องฟ้ามันเป็นใจมากเลยแคปเทน ท้องฟ้าเป็นใจมากแป๊บนึง ท้องฟ้าสวยงามมากเลยพี่ริต้าไม่เคยเห็นท้องฟ้าแบบนี้ใน Grow a Garden อันนี้คือพี่ริต้าไปถูกทางใช่ปะไปถูกแหละ ไป ฮึบ ไปค่ะ ฮึบ ท้องฟ้าเป็นใจเวอร์อ่ะ อุ๊ยอันนี้คือเราต้องกระโดดไปไหนแล้วอ้าวเสียวร่วงไปค่ะว้าวแคปเทนอลังปังเวอร์นะหนูอ่ะหนูอ่ะฟึบ ไปค่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยเราจะผ่านไปได้ไงอ่ะฮัลโหลผ่านไปยังไงอ่ะต้องไปด้านขวากลยุทธ์ของเรา ว้าวเสียวตกมาก ไป เฮ้เก้าอี้กลับด้านนะคะอันนี้เป็นเก้าอี้กลับด้านขึ้นได้ไหม ปึ๊บขึ้นอันนี้ไปปึ๊บโอเค แล้วนี้ขึ้นไปข้างบนปึ๊บโอ้ ดูมีอะไรมาก ฮึบ ฮึบ มันจะจบตรงไหนเนี่ย <laughs> มันจะจบตรงไหนเนี่ยปึ๊บโอเค อันนี้คือจบยังอะน้ำหนาวบอกอีเวนต์มาค่ะอ๋อมันคืออีเวนต์หรอสวยงามมากเลยท้องฟ้าเป็นใจเวอร์อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมถึงแล้วโอเค พี่ริต้าว่าแคปเทนทำได้ดีนะแบบน้องทำเป็นตัว S วันนี้นะแล้วก็มีแบบมีอะไรที่มันดูแตกต่างอ่ะพี่ริต้าก็อึ้งอยู่แล้วก็ความยากกำลังพอดีพี่ริต้าให้ 9.5 เต็มออกได้เลยโอเคไปส่วนต่อไปกันส่วนต่อไปของน้องน้ำหนาวนะคะของน้องน้ำหนาวทางไหนคะพาไปหน่อย ตรงนี้เหรอคืออีเวนต์ลงพอดีอ่ะคือทุกอย่างคือเป็นใจให้เวอร์อ่ะสวยงามมากโอ้โห ทางขึ้นคือแบบฮ่าฮ่ามากปึ๊บ obby โอเค มาค่ะ obby ของน้องน้ำหนาวจะเป็นยังไงพี่ริต้าจะหล่นไหมต้องลุ้นกันปึ๊บนี่เอ้าอีเวนต์ไปนะคะกลายเป็นท้องฟ้าสดใสเลยฮึบโอเค อึ๊บเมื่อกี้เกือบหล่นแล้วเนี่ยดีนะที่แบบมีน้องมาคอยนำให้พี่ริต้าพี่ริต้าก็จะได้รู้ทางเอาตายแล้วคนนำตกแล้วพี่ริต้าไปไงเนี่ยไปค่ะพี่ริต้าก็ไปตามทางได้เลยค่ะพี่ริต้าโอเคค่ะพี่ริต้าจะพยายามไปให้ได้จบยังนะเฮ้ยไปไหนต่อเฮ้ยเราต้องไปตรงไหนต่อมาเร็วรีบมานำทางนะพี่ริต้าเร็วไม่รู้ไปไหนต่อให้กระโดดไปตรงนั้นเราไปไม่ได้หรอกนะอ๋อจบที่ตรงนี้เหรออ๋อจบที่ตรงนี้เอ้าแล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะหรือว่ามันคือจุดที่พี่ริต้ามาแล้วเหรอน่าจะใช่แต่พี่ริต้าอ๋อจบตรงนี้เลยค่ะมันจบห้วนๆอ่ะ เกือบดีนะแต่จบห้วนๆไปนะพี่ริต้าว่าให้8งับโอเคของน้ำหนักพี่ริต้าให้8แล้วกันรู้สึกว่าหลังๆมานี้คน <laughs> พี่ริต้ากดคะแนนคนแรกๆนะคะเพราะว่าพี่ริต้าเสียดายจริงๆไปขอโทษที่ต้องกดคะแนนคนแรกๆเพราะว่าคนแรกๆพี่ริต้าไม่รู้จริงว่า obby มันจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> ก็เลยอาจจะกดคะแนนนิดนึงมาส่วนคนต่อไปของใครเอ่ยอันนี้ส่วนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะเนี่ย วินนี่นะคะวินนี่วินนี่วินนั่น obby หนูอยู่ไหนพาไปเลยค่ะตามมางับพี่ริต้าไปเลยค่ะอันนี้คือ obby ของหนูใช่ไหมเฮ้ยไปโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ริต้าต้องตามหนูไปตรงไหนนะล่วงอ่ะดิ ล่วงไหมเนี่ยอ๋อต้องไปอันนั้นปุ๊บโอเคแล้วไงต่อว้า อ้าวเดี๋ยวอันนั้นคือ obby จริงเหรอเดี๋ยวนะอ๋อพี่ริต้าต้องกระโดดมาตรงนี้ตรงนี้ วินนี่น่ารักน่าชังเวอร์อ่ะ อันนี้คือ obby หรอ วินนี่เดี๋ยวดูอ่ะเป็น obby เป็นขนาดย่อมเยาว obby ที่ไม่ใช่หอคอยนะคะเป็น obby แบบเตี้ยๆอ๋อพี่ริต้าต้องกระโดดอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้ เป็น obby ที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครดีค่ะ create มากเอ๊ะ เอ๊ะ พี่ริต้าต้องไปตรงไหนนะตรงนี้เหรอจบอ๋อจบแล้วเหรออ๋อจบตรงนี้เลยอ๋อเป็น obby ก็ดีนะ obby คงดีเดี๋ยวใครเป็นมาหนึ่งใครทำมังกรเก้าหางตรงนั้นอะงงมากเลยอะใครทำมังกรเก้าหางอะไรนั่นน่ะงงอะเดี๋ยวสั้นมากโอเคพี่ริต้าให้7งับโอเคคนต่อไป แต่พี่ริต้าอึ้งกับมังกรเก้าหางอันนั้นมากของใครอะคือเราสามารถเกยอาณาเขตคนอื่นมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอนี่พี่ริต้าเพิ่งรู้ อ้าวหลุดเหรอเนี่ยเหมือนน้องหลุดแน่เลย เลยเป็นเมฆแทนเลยมาของขวัญดีกว่าแล้วแบบพี่ริต้าอย่าเพิ่งเข้างับอ้าวทำไมอะอยากเห็นมังกรเก้าหางมากเลยอะอ๋อให้พี่ริต้ากดไลค์ให้อ๋อพี่ริต้าลืมกดไลค์ I'm sorry กดแล้วค่ะเรียบร้อยเย่เดินเข้าไปในสวนดอกไม้แล้วตามมาเลยหุยสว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 ยน้องจัดสวนสวยด้วยแหละobby ตั้งแต่ข้างล่างดีไม่ต้องให้พี่ริต้าไปปีนต้นไม้สมันกืออะไรก่อนนะคะ <laughs> ของคนอื่นพี่ริต้าต้องปีนต้นไม้เป็นลิงเป็นข้างก่อนพี่ริต้าอยากรู้มากเลยว่าจิ้งจอกเก้าหางอันนั้นนะมันเป็นส่วนหนึ่งของ obby เพราะว่าอลังการมากเลยอะเสียวหล่นมากอันนี้ของน้องของขวัญเนาะอึบนี่เฮ้ยพี่ริต้าเริ่มช่ำชองแล้วเชี่ยวชาญแล้วไม่ตกแล้วเชี่ยวชาญจริง ปึ๊บนี่เหมือนจะจบแล้วเลยเนี่ยพี่ริต้าอยากไปพี่ริต้าขอโฟกัสที่มังกรเก้าหางอันนั้นยังดูอลังการมากเลยอ่ะอ้าวน้องบอกพี่ริต้ารักไก่ไม่จริงพี่ริต้ารักเป็ดคือจริงๆแล้ว obby น้องเฉยๆนะแต่ส่วนน้องสวยมากพี่ริต้าอยากให้10 <laughs> ไม่ obby เราต้องให้คะแนนความเป็น obby นะคะให้8ค่ะจริงๆจะให้7แต่ให้บวกเพิ่ม1ก็คือมังกรเก้าหางอันนั้นดูว้าวมากพี่ริต้าขอลองไปดูมังกรเก้าหางตัวนั้นได้ปะมันขึ้นได้ปะโอ้อันนี้ยังดูเป็น obby ที่ดูว้าวกว่าอีกนะเนี่ยพี่ริต้าว่าถ้าน้องเอาอันเนี้ยมาพี่ริต้าเล่นนะบอกเลยว้าว <laughs> มังกรเก้าหางมันเหมือนตรุษจีนเลยทุกคนมังกรตรุษจีนอะทุกคนที่เขาเชิดสิงโตกันนะเหมือนเลยอะเดี๋ยวพี่ริต้าอยากไปถึงปลายทางอย่าเพิ่งออกนะพี่ริต้าขอสำรวจก่อนเฮ้ยเหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วเหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วอุ้ยขึ้นไม่ได้แล้วไอ้ตกแล้วจะตายเนี่ยเกินเบอร์มากแล้วคือไปถึงบ้านของคนอื่นเลยออกได้เลยงับปังมากของขวัญไปดูของคนต่อไปกันใบบัวบอก obby สั้นมากน่าจะสั้นจริงพี่ริต้าไม่เห็นเลยลูก obby อยู่ไหนไหนพาพี่ริต้าไปเลยลูกอันนี้นะคะ obby ของใบบัว ดื้อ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 สวยงามค่ะตึงยังโอ้โห ตรงนี้ต้องติดหัวแน่เลยอะ ว้าว Amazing มากไม่ติดอย่าบอกนะว่าถึงแล้วอะสั้นเกินสั้นจริงสั้นเสมอหูมาก <laughs> พี่ริต้าให้7เต็ม10งับ7งับพี่ริต้าขอเปลี่ยนของชินะให้8ได้ปะคือชินะเป็นคนแรกแต่ว่าพี่ริต้าให้น้อยไงพอพี่ริต้าดูของชินะเป็น8ก็ได้นะคะเปลี่ยนชินะเป็น8ฮ่าฮ่าของชินะเนี่ยเขาก็สั้นนะแต่ว่าไม่รู้อ่ะมันก็มีความสวยงามอยู่อ่ะอันนี้ของใครเนี่ยเอาคนต่อไป ของเพนเน่งับเพนเน่ ของเพนเน่ว่าแต่เข้าตรงไหนเจ้าของอยู่ไหนเอ่ยเพนเน่มานำหน่อยค่ะเพราะพี่ริต้าไม่รู้ว่า obby ของหนูอยู่ไหนต้องขึ้นทางไหนคือเจ้าของสวนอยู่ไหนก่อนเจ้าของสวนหายไปละอ่ะพี่ริต้าไปของเมธก่อนละกันงอนไปของเมธก่อนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ obby ทางเราที่ของทางเราขอ represent นะคะ นี่โอ้นี่เขามีทาง obby แบบเป็นจริงเป็นจังเวอร์นะคะ นี่ฟึบอุ้ยน้องรู้สึกว่าน้องจะใช้ส่วนประกอบคล้ายๆกันเลยเนาะมีผึ้งจะต่อยพี่ลิต้าด้วยนี่นี่ของน้องเมย์อุ้ยมีชิงช้าให้นั่งรอด้วยเราจะตกไหมเนี่ยปืนยงปืนใหญ่นะคะฮึบไปว่าเราต้องล่วงไม่เป็นไรค่ะมันไม่ไกลมากว่าเราต้องล่วงฮึบโอเคอย่าบอกนะเสร็จแล้วอ๋อยังพี่ลิต้าโวยวายไปก่อนฮึบอึบไปนี่ว้าวฝนหยุดตกแล้วนะคะฝนตกตั้งนานตกทำไมก็ไม่รู้ว้าวแอบเห็นความอลังการ ไปไงไปไงอะตรงเนี้ยเมธหายป้าไปไงอะว้าวโอ้โห ไอ เสาโรมันนี่มันโอ้ยโอ้จังหวะเสี่ยงตายเวอร์ฮึบนี่มาตรงนี้เลยโอเคสวยสวยงามค่ะของเมธก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยว้าวถึงแล้วใช่ไหมยังเหลือไม่ถึงแล้วป้าถึงแล้วแหละโอ้ยโอเคนะแล้วก็มีที่นั่งตรงอันนี้ด้วยนะคะเป็นจุดเช็ค ของเมธโอเคนะพี่ริต้าให้ฮะอ้าวน้องบอกให้พี่ริต้ากลับมาก่อนพี่ริต้าอุตส่าห์ถึงแล้วอะมีอะไรอะตรงนี้มีอะไรมีกิมมิกนี่น้องบอกมีกิมมิกนะมีกิมมิกอะไรดูสิ Squid Game ยังไง Squid Game เฮ้ย Squid Game ไงอะก็เหรอยูฮูใครกันนะยังไงนะ1 2อะไรไปเลยครับเฮ้ย ตายเฮ้ยทำได้ไงอะ โอ้ เทบากิระเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยพี่ริต้าชอบอะเมื่อกี้เฮ้ยพี่ริต้าชอบพี่ริต้าให้10 เต็ม 10ค่ะพี่ริต้าชอบกิมมิกนี้เพราะมันไม่เหมือนใครพี่ริต้าชอบว้าวเทบะโอเคไม่หลอกได้เลยค่ะว้าวเอาอะไรที่ทำที่ไม่เหมือนใครก็ดีนะคะมาเสร็จยังขวัญข้าวนะคะขวัญข้าวมาอ๋อตอนแรกขวัญข้าวหลุดขวัญข้าวเข้าหลุดนี้ใช่ปะดูสิไปยังไงอ่ะ นี่เป็น obby ดอกไม้เวอร์ไปยังไงไปทางไหนคะ พาไปหน่อยอ๋อตรงนี้สินะอุ้ยน้องเหมือนแบบ obby ดอกไม้เลยอ่ะนี่ obby ดอกไม้น่ารักจังน้องจะไม่น้องๆไม่ค่อยเอาแบบสิ่งปกติมาทำเป็น obby เท่าไหร่อุ้ย ขนาดเจ้าของเขายังร่วงเลยเอาแต่พี่ลิต้าไม่ร่วงนะ นี่ ปุ๊บนี่ไปค่ะฮึบนี่พี่ลิต้ากลายเป็นเซียน obby แห่ง Grow a Garden ไปซะแล้วนะคะตอนนี้ สวยงามมากอุ้ยตรงนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่ามันจะสูงหรือมันจะต่ำโอ้ยล่วงฮึบโอ้โหต้องวัดใจจริงๆเมื่อกี้ไปฮึบยากเหมือนกันนะเนี่ยแต่น้องทำมาแบบช่องแบบซอยยิกๆเลยเราก็เลยไม่ต้องประมาทเฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ยสวยนะจริงๆ obby น้องอ่ะตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเลยอ่ะรู้สึกว่ามันเป็น obby ที่มันมีความสวยงามด้วยอันนี้คือถึงแล้วเนาะอ๋อพี่ริต้ารักไก่มาจริงๆต้องไปทางนั้นแต่พี่ริต้ารักไก่มาแย่มากเลยค่ะ ถึงแล้วนะพี่ริต้าให้9เต็ม10ค่ะเพราะว่าสวยเพราะตรงนี้สวยค่ะให้9เต็ม10ข้างล่างก็สวยค่ะ9งับผ่านข้าวบอกอ้าวออกได้เลยเหรอคะหนูยังไม่ถึงไหนเลย9งับสวยสวยนะคะของเพนเน่สวยนะเพนเน่บอกแป๊บนะคะอ๋อเพนเน่น่าจะคนสุดท้ายแล้วก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยน้องบอกว่ามันกดไม่ได้อ่ะพี่นี้กดอะไรอ่ะเพนเน่ให้พี่ริต้าดูอะไรอ่ะตอนนี้พี่ริต้ายังไม่รู้เลยว่าเพนเน่จะให้พี่ริต้าดูอะไรนี่พี่ริต้ายืนทำอะไร <laughs> ช่วยด้วยทำอะไรเนี่ยโอ้ยพายุมามัวแต่ไอ้นู่นนี่นั่นอยู่พายุมาเลยโหพายุอย่างนี้ขึ้น obby ลำบากนะเนี่ยโอเคเหมือนจะมาแล้วนะคะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเล่นยังไง <laughs> เล่นยังไงนะน้ำเลยค่ะไปเพนเน่ไปเลยลูกตามเพนเน่หมาไม่กัดค่ะอ๋อตรงนี้เดี๋ยวนะหนูแน่ใจนะลูกไปยังไงเนี่ยน้องบอกสั้นมากแถมง่ายอย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะง่ายจริงเปล่าง่ายจริงเปล่าน้องบอกสั้นมากแถมง่ายง่ายจริงเปล่าฮึบ สั้นๆง่ายโหมีหนามด้วยไปไงอ่ะเพนเน่ไปก่อนเลยลูกเอาตรงนี้เหรอเนี่ยพี่ลิต้าเป็นอะไรที่ไม่สัมพันธ์กับตรงนี้เลยเฮ้ยทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยพี่ลิต้าเนี่ยไปใหม่เลยนี่มันไม่ขึ้นไปให้เมื่อกี้ขึ้นไปดิ ขึ้นไป วู้ฮู้ขึ้นไปค่ะไปต่อค่ะเพนเน่วู้ฮู้วู้ฮู้ไปค่ะถึงแล้วเหรอ <laughs> จบง่ายดีค่ะก็สั้นๆดีนะคะโอเคเพนเน่สั้นๆโอเค สั้นมากนะคะเราสั้นมากโอเคให้7งับเย้ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมาเล่น obby ในวันนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าเวตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนว่าเข้าเวจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์สวีไว้คลิปแบบริต้านั่นเองนะคะสำหรับคนที่ชนะและได้100 Robux จากพี่ริต้าไปนั่นก็คือ เมด and the Captain นั่นเองค่ะ เย้ พี่ริต้าชอบกิมมิคของ Captain นะคะ มันมีอะไรให้พี่ริต้ารู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนของเมดเนี่ยพี่ริต้าชอบตอนกระโดดเชือกมากมันแบบเฮ้ยฉันจ้าอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็สองคนนี้นะคะจะเป็นผู้ชนะไปแต่ว่าน้องๆคนอื่นก็ทำได้ดีเหมือนกันวันนี้พี่ริต้าชื่นชมทุกคนเลย ถึงจะได้7แต่ทุกคนทำได้ดีนะคะแค่นั้นเองนะคะน้องๆไม่ต้องจ้อยในกันไปนะคะ วันนี้ทุกคนแบบพี่ริต้าภูมิใจในตัวทุกคนมาก ก็โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย